One, two, three, come on!
เหตุการณ์ที่จังหวัดสุโขทัยเกี่ยวเนื่องกับไอ้ไข่หรือเปล่าแต่คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าเกี่ยวต้องเกี่ยวแน่ๆเขาบอกว่าเอาให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศก่อนนี่เป็นภาพของช่วงที่เขารำกลองยาวเพื่อที่จะแห่ผ้าป่านะคะเข้าวัดเสวตในอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยชาวบ้านเขาก็มาร่วมงานกันเยอะแยะแล้วก็มารำกันแบบนี้นะคะและหลายคนเขาก็บอกว่าส่วนหนึ่งที่มาร่วมทำบุญเพราะได้เลขปลายประทัดที่จุดเซ่นไหว้รูปหล่อไอ้ไข่ซึ่งตั้งอยู่ในวัดให้ประชาชนกราบไหว้บูชาพอรับทรัพย์กันไปก็ต้องแบ่งส่วนหนึ่งมาตั้งกองผ้าป่าทำบุญสร้างศาลาการประเรียนแต่ทีนี้มันเกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ยังไงเอาเกี่ยวข้องจากเรื่องของการที่ได้รับโชคลาภจากไอ้ไข่แล้วอีกนะอย่างหนึ่งเขาบอกว่าการรำแบบนี้เขาต้องซ้อมกันก่อนนะคะ
อืม ยังไงล่ะฮะ
<laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ทำไมฮะ
เขาซ้อมกันก่อนเขามีการซ้อมรำกันก่อนซ้อมร้องกันก่อน
อ๋อแบบจะป้ายซ้ายป้ายขวาให้มันพร้อมกันอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เออเห็นรำง่ายๆแบบนี้เขาซ้อมกันที่บอกแบบนี้มันมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นช่วงซ้อมนี่แหละ
เออ ฮะ
คุณบรรเจิดจาบเสมอายุห้าสิบหกปีค่ะเขาบอกว่าอืมก็เป็นอีกคนนึงแหละที่ได้รับโชคนะได้ตั้ง ห้าหมื่น บาทจากไอ้ไข่เขาบอกว่าช่วงที่นั่งซ้อมเพลงกับกับชาวบ้านประมาณสิบคนใต้ถุนศาลาการประเรียนปรากฏเห็นรอยเท้าเด็กมาเปื้อนกางเกงของชาวบ้านซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆกัน
นี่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 
นี่ๆๆเขาบอกว่าเฮ้ย
อ้าวตอนลำไปอุ้มหลานอุ้มเด็กหรือเปล่าล่ะหรือยัง
<laughs> ก็เลยเราก็เลยต้องไปถามคนที่เป็นเจ้าของรอยเท้านี้
เออ
หมายถึงเจ้าของกางเกงที่เปื้อนรอยเท้านี้ชื่อว่าคุณสุรีพรบริบูรณ์ค่ะเขาก็เลยโชว์ให้ดูเลยนี่ไงมันติดอยู่ตรงใกล้ๆเข่าอยู่ตรงกางเกงเนี่ยมันคล้ายรอยเท้าเด็กจริงๆนะ
กางเกงเราเป็นยังไงเมื่อ
แล้วเธอก็เล่าว่าช่วงเช้ามาที่วัดนั่นแหละ
มานั่งดู
กางเกงมันสะอาดดีนะตอนแรกอะซักมาอย่างดีเลย
ครับ เออ
จากนั้นพอมานั่งดูชาวบ้านซ้อมแห่กลองยาว
เออ
ป้าที่นั่งข้างๆสะกิดเลย
นั่งดูอยู่ว่ามา
หนูเอ้ยกางเกงหนูเปื้อนอะไรมาทำไมมันเหมือนรอยเท้าเด็กจัง
ในความคิดป้าใช่แน่ๆป้าว่าต้องใช่แน่ๆอย่างนี้
ชักจูงใจคุณสิริพรคุณสิริพรก็เลยบอกอุ้ยแปลกจริงๆฟังเสียงคุณสิริพรค่ะ
แรกเรามาแล้วกางเกงเราเป็นยังไงเมื่อ
ก็สะอาดปกติอะค่ะ
เรามาถึงเรามานั่งดูเขาตีกลองยาวตรงไหนอะ
เนี่ยหน้าตรงนี้ที่เขาซ้อมกองยาวกันอยู่อะค่ะ
แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันมีรอยเท้าคล้ายๆรอยเท้า
เนี่ยป้าก็บอกอะค่ะนั่งดูอยู่ว่ามาได้ไงวะนะก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยนั่นน้อย
แล้วเราเชื่อว่าเป็นรองเท้าของกุมารไข่ไหม
น่าจะใช่มั้งคะ
แปลกใจไหมอย่างเงี้ย
แปลกใจค่ะว่าทำมาได้ไง
รู้สึกยังไงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ขนลุกหมดเลย
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
ยังไงคะ
ทำไมมีสี่นิ้วอ่ะ อีกนิ้วโป้งหายไปไหนนะหรือมันไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ
เออ เออเออเอาพอถามนักข่าวถามคุณสุริพรเองคุณสุริพรก็ยังบอกไม่แน่ใจเหมือนกันเอาแต่ยังไง
เออ แต่มันก็คิดได้แหละคุณเออมันคิดได้แหละว่ามันเป็นรอยเท้าเด็กถ้าเกิดเขาไม่ได้อุ้มเด็กมาไม่ได้มีลูกแล้วมันมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อืมอืมอืม นั่นสิอ้าวสำหรับวัดตะเวทในนะคะจัดสร้างรูปหล่อไอ้ไข่ไม่นาน สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานี่เองนะคะแล้วเวลานั้นก็มีการแห่รอบตลาดแล้วเอามาตั้งไว้ที่ศาลาการประเรียนแล้วมาปุ๊บให้โชคปั๊บเลยมาสิบสองให้โชคสิบหก
อืมเพราะว่าเรานำเสนอข่าวไปเป็นเลขปลายประทัดอะศูนย์แปดสามหมายถึงว่าที่เขาโชว์อะนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เออแล้วก็ชาวบ้านก็นั่นแหละฮะนะ